ได้วิ่งไงวันนี้ วิ่งไหมเมื่อคืนหนักไหมอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์
ไม่ได้ไลฟ์อ๋อผมผมโปร่งครับพี่
เราไม่ได้
<laughs> โปร่งมาก
นี่นี่บินมาจาก ขอนแก่น
วิ่งมาจากขอนแก่นครับ
วิ่งมาจากขอนแก่น
ครับ
นี่มันไอ้แบงค์นักวิ่งขี้โม้แล้ว
สวัสดีครับ
เอ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค่าเบียร์
ค่าเบียร์อะไรพี่
ค่าเบียร์ที่ฟูจิ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
เฉลิมฉลองให้ marathoner
งั้นเดี๋ยว
<laughs> วิ่งจบมาราธอนก็เลยเลี้ยงฉลอง
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเลี้ยงคืน
โอเค จัดไป
โอเคโอเควันนี้เรามาทำอะไรครับ
เอ่อ
เรามาลองรองเท้า
นู่นคนคนคนรู้เรื่อง คนรู้เรื่องคือเอมครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
เห็นเขาบอกเขามี Pro สี่แจกฮะหยิบได้เลยตรงนั้น
Pro สี่ วาย ทรี เหรอ
Pro สี่เฉยๆไม่ใช่ วาย ทรี พี่ Pro สี่
โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะว่าเป็นไงบ้าง ดีครับ ไม่เจอนานเลย เอมไปไหนเอม
เอ็มน่าจะไปข้างนอกแล้วค่ะ
วันนี้วิ่งไหม
ไม่วิ่ง <laughs>
โอเค มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อไหมยังยังทำอยู่ไหม
ไม่มี <laughs> ทั้งทำอยู่ยังทำอยู่แต่วันนี้ไม่ได้เอามา
ยังทำก๋วยเตี๋ยว โอเค โอ้รองเท้าโพส เราจะขโมย
จานเอาไปด้วยเหรอมือถือเอามือถือไปด้วยเหรอ
ก็ไปด้วยก็ได้ เอาไว้เอาไว้นี่ก็ได้
จะวิ่งทันจะวิ่งทันกูไหมเนี่ย
โหผมไม่มีทางวิ่งทันพี่อ่ะจริงต้องขึ้นพี่วินอ่ะ
<laughs>
ไม่ไหวจริงๆฮะ
เพิ่งดูคลิปฟูจิไปอ่ะ
เป็นไงครับ
ก็สนุกดีนะทำไมต้องเข้าห้องน้ำต้องหลายที
เฮ้ยโหพี่ย้อนกลับไปดูสมัยผมวิ่งฟูจิ
ใช่เออ
กี่ปีแล้วผมจำไม่ได้แล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า ไอ้เต้ยบอกว่าเข้าเส้นชัยมาไม่รอเมีย
ใช่
ทำไมอ่ะ
อืม
นี่นี่มาเคลียร์มาเคลี่ยร์เข้าเส้นชัยเข้าเส้นชัยมาไม่รอเมียคุยได้ไหม
แม คือเขาบอกว่าเขาตะโกนเรียกผมที่เส้นชัย
เออ
ผมไม่ได้ยินเว้ยแล้วผมก็พอเข้าเส้นชัยปุ๊บมันก็มีอะไรเยอะไปหมดใช่ไหมก็เจอเพื่อนเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็กลับเลย
แล้วโกรธไหม
โอ้โห ก็ถ้าถ้าตอนนั้นอยู่บ้านก็เข้าบ้านไม่ได้อะ <laughs> พังพัง
โอเคสุดยอดนะนี่คือ
ตัวอย่างที่ดี
งานถูกต้อง
ตัวอย่างที่ดีนะ
ใช่ครับไปงานวิ่งถ้าครอบครัวไปด้วย
เอาไป
ครอบครัวสำคัญกว่าเส้นชัยนะครับคุณอย่าลืมเรื่องนี้เลยนะครับ
เราก็คือกลับไปโรงแรมไปไม่ไม่
ผมก็กลับโรงแรมไปแล้วที่สำคัญ
แล้วไม่คิดถึงเขาเลยเหรอว่าเขา
แล้วที่สำคัญคือ
เขาหนาวมากเลยนะ
เขาให้ผมเอาโทรศัพท์ไปด้วยแต่ผมอะแอบเอาโทรศัพท์
เออ
ทิ้งไว้หน้าโรงแรมเลย
อ่ะเขาเขาเขาเริ่มกันแล้วครับมา เราเข้าทางนี้ป่ะ สัมภาษณ์ดีกว่าวันนี้เรามี แขกสองคนครับ คือดูดูใส่แล้วก็วางธรรมดาเนี่ย มันเหลือเยอะนะ
ไม่พี่ของผมมันสั้นตั้งแต่ใส่เฉยๆแล้วเนี่ย
เนี่ย อย่างของพี่ไงเหลือ เหลือประมาณเนี้ย แต่เวลาวิ่งอ่ะใส่วิ่งอ่ะ
พี่รุ่นใหญ่
เละ
สองคนครับพี่หนุ่มใช้มากี่โลแล้วเนี่ย
เอ่อสี่สิบก็หนึ่งมาราธอนกับอีกหนึ่งร้อยเมตร
หนึ่งหนึ่งร้อยเมตรเหรอ
หนึ่งร้อยเมตร
หนึ่งร้อยเมตรคืออะไรอ่ะ
วันแรกลองไปประมาณร้อยเมตรตรงสวนรถไฟอ่ะ แล้วก็เอาไปลงมาราธอนที่ฟูจิ
โอเค
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง แล้วพี่หนุ่มใส่ตรงไซส์ไหม
ใส่คู่นี้ตรงไซส์คู่นี้ได้มาตรงไซส์แต่ว่าควรบวกครึ่งไซส์
ควรบวกครึ่งไซส์
ควรบวกครึ่งไซส์
ถ้าซื้ออีกคู่ บวกครึ่งไซส์ไหมบวกใช่ไหมโอเค
จุดห้า บวก
โอเค คือมันมีรองเท้าเหลืออยู่คู่หนึ่งทีเนี้ยผมบอกตารางเขาไปว่าเจ็ดโมงครึ่งเราจะออกแต่จริงๆเราพร้อมแล้วไง ใช่ไหม เหลือใครวะหกครึ่งเหรอ แปดเจ็ดหกใครแปดบ้างครับ แปดใครเจ็ดบ้าง หกครับ มีเบรกสำหรับทุกคนครับก็คือเดี๋ยวมีน้ำฝรั่งให้ทุกคนครับ ทั้งรีวันนิ่งแล้วก็แก๊งรันนาวแล้วก็ ขอบคุณเดอะคอมมอนสารแดงด้วยครับเป็นผู้สนับสนุน จริงๆ
งานเอมอ่ะ
ไม่ไม่ครบไงไม่ครบ
ไอจอยไลน์อ่ะ
ไม่ครบไงไม่มีพี่หนึ่ง
ไม่ครบ ผมไม่ได้วิ่งงานนั้นนะ แต่งานผมนะ
เฮ้ยจอยไรผมวิ่ง จอยไรผมวิ่ง
นี่เป็นครั้งแรก
พี่หนึ่งไปด้วยเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกที่นี่เป็นครั้งแรกที่วิ่งด้วยกัน
ใช่ใช่ ที่มีรถตู้จอยไรใช่ไหม
ถูกครับ
แล้วไอ้ที่ที่ผ่านมาที่ทำอะไรด้วยกัน
ใช่ใช่
ที่ผ่านมาพี่ชวนผมทำอย่างอื่นตลอด ไม่ไม่ได้วิ่งด้วยกัน
ทำงานครีเอทีฟ
ทำงานครีเอทีฟ
อ่ะไปครับเดินไปสวนลุมกันครับ
ว่า
อ่าจ๊อกจ๊อกจ่อยจ๊อกหน่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนวะ
เดอะคอมมอนพี่เดอะคอมมอน
The Common ศาลาแดง
อ่า
เรากำลังจะเดินไป สวนรถไฟ ไม่ใช่สวนลุม
เฮ้ยไม่ฟังเหรอ
ก็สองโลป่ะที่นี่
น่าจะใช่นะ
นี่ครับ feeling การวิ่งอ่าอันนี้คือการวิ่งกี่ครั้งที่เท่าไหร่ละ
โอ้
จำไม่ได้ละ
ไม่รู้ ก็ห้าสิบโลใช่ไหม
ห้าสิบโลแล้วเหรอ
อ่านี่นี่
ผมห้าสิบอย่างน้อยต้องห้าสิบอ่ะ
ขอ
ผมประมาณสามสิบกว่า
ขอสามคำ กับ Pro สี่
อืม
กับ Pro สี่
อ่า
อ้าวนี่ก็ Pro สี่ไม่ใช่เหรอ
ก็
ไม่ก็เขาให้รีวิวไง
อ๋อ
เออ
<laughs> พวกมึงยังไม่ตื่นกันใช่ไหมเนี่ย
อ๋อนี่
<laughs> ขอสามคำกับ Pro สี่
ซื้อ คำเดียว ซื้อ
ซื้ออ่ะ
อ่า
หมดเวลา
เออ
ไอ้เหี้ย
คุ้มแปดพัน
ผมแปดพัน
อืม
โอเคแล้วมันต่างกับ Pro สามไง
ต่างเยอะอยู่นะ
เหรอ
ผมว่าต่างเยอะเลย
ใส่สบายใส่สบาย
ใช่โอ้ความสบายนี่มาข้อที่ชัดมาก
minor หรือ major
ผมว่า major นะสำหรับผมเพราะว่า Pro สามสำหรับผมอะมัน มันความความบาดเท้าตรงวัสดุอะ
อ่า
ผมไม่ชอบเลย
major หรือ minor
เออ ผมก็ว่ามัน major อยู่นะ คือความสบายของผมคือสิ่งสำคัญน่ะ
อ่า
เออ ถ้ารองเท้ามันสบายมันคือ จบอ่ะเออ
อ่า
คือจบตรงนี้แหละ
อยู่ด้วยสบาย
ใช่
เหมือนคู่ชีวิต
คู่ชีวิตใช่
<laughs> แล้วสบายไหมแล้วสบายไหม
สบายบ้างไม่สบายบ้าง บางทีก็ aggressive บ้าง racing บ้างก็ว่ากันไป
<laughs> ไม่ cushion เหรอ
บางทีก็ cushion เออ มีทุกอารมณ์
โอเคเดี๋ยวไปถามคนอื่นต่อ โอ้โห ขอสามคำกับโปรสะโปรสี่ สามคำกับคู่นี้อ่ะ
มันซิ่งนะ
มันซิ่งนะเหรอ
มันซิ่ง Pro สามนี่มันยังช้าได้นะ
เป็น
โปร
เป็น เป็น major หรือ
เออ
minor
โอ้โห ผมว่า มันเป็นเมจริงๆมันเป็น major นะ
เออ
ต่อให้แบบ เราเหยียบแล้วเราจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆเดิมแต่ว่า major คือ มันไม่ใช่สำหรับ คนวิ่งช้าแล้วนะ
อ่า
เออ เอาเมื่อวันก่อนผมเอา อันนี้ไปใส่ แล้วก็ สลับกับ Pro สาม
อืม
ปรากฏใส่จนจบอะคือ Pro สาม
อ๋อ
เพราะว่า มันช้าดีมันสบายดี
อ๋อโอเค โอเคโอเคจะได้ตัดสินใจเลือกได้นะ
<laughs> เออ
โอเค
แต่อันนั้นมันติดแต่ว่าหลังๆ ผมเองเขาจะแบบ
แต่ว่า
เป็นไงครับ
ดีค่ะ สบายสบาย
เคยเคยใช้ Pro สามไหม
ไม่เคยแต่ว่าเห็นบ่อยมาก
เอ้าวิ่งเร็วจังอะ
อยากได้มาก
ก็งั้นก็ต้องซื้อ Pro สามหรือจะซื้อ Pro สี่
ก็ต้องซื้อ Pro สี่แล้วไหม <laughs> ของใหม่มาเราต้องไม่พลาดค่ะ
อันนี้คือพี่สาวเอม
พี่สาวเองเดี๋ยวเอ๋ยทำที่คอมมอน แล้วเอ๋ยก็ทำ
ตกลงตกลงเอมมีรองเท้ากี่คู่
เอ๋ยว่า หมื่นได้
ฮะ
คิดว่าถึงไม่ไม่รู้อ่ะ
รองเท้าเนี่ยนะ รองเท้าหมื่นคู่
คิดว่าถึงค่ะ
หมายถึงว่าวัวกลับไป ทั้งหมดทั้งทั้งชีวิต
ตลอดทั้งชีวิตเหรอ สองหมื่นสองหมื่น
จริงเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> แต่คือมันอยู่ทุก อยู่ทุกอนูในบ้านค่ะ
สองหมื่นเหรอ
ใช่ อ่ะหมื่นละกันสองหมื่นก็เวอร์ไป
เฮ้ยแต่รองเท้ามันเดือนหนึ่งมันเข้าสิบกว่าคู่อยู่แล้วถูกป่ะ
หมื่นค่ะหมื่น เดือนหนึ่งมันเข้าสามสิบเอ็ดคู่ค่ะพี่พี่หนุ่ม
สามสิบเอ็ดคู่
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ต้องไปดูใน Sneaker Hall สิ มียี่สิบสามสิบคู่ใช่ไหม ปีหนึ่งก็สามร้อยหกสิบห้าคู่
มันบ้าเนาะ
บ้าค่ะ
เดี๋ยวเราไปปล้น
ปล้นได้ค่ะ
ปล้นโอเค
เดี๋ยวเปิดประตูบ้านให้
อ่า
ช่วยมาปล้นที
เฮ้ยแมว วันนี้เราเจออีลีสวนลุมครับ เจออีลีสวนลุมครับโดยบังเอิญครับอยากถามว่า <laughs> คู่นี้เป็นไงบ้างครับ ขอสามคำ
นุ่ม นุ่มเด้งเบาครับ
นุ่มนิ่งเบาเทียบกับ Pro สาม
ชนะหมดครับ
ชนะหมดเลยเหรอ
<laughs> อย่าลืมบวกครึ่งไซส์จาก คู่รุ่นเดิม
ตกลงบวกหรือไม่บวก
ถ้าใส่ไซส์เดิมกับ Pro สามก็จะ สั้นลง
อ่าฮะ
ครึ่งไซส์
อ่าถ้า Pro สามลดราคาแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับคู่นี้
Pro สามมีข้อดีของมันอยู่ครับ มันมี use case ของมันอยู่ Pro สามมันมั่นคงดีมาก แล้วก็ทน นะ
อ่าก็ซื้อ Pro สามเป็นคู่ซ้อมอย่างเงี้ย
ได้ได้เลย
แล้วนี่เป็นคู่แข่ง
ใช่
จะได้ พี บี ไหม
ใช่ใช่ผมว่าได้นะ มันเบาดีอะเด้ง เด้งอย่างมีนัยสำคัญ เด้งกว่า
เร็วกว่า Pro สามกี่
ชัดเจน
กี่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ไม่อยากคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่ คือ ถ้าเอาความรู้สึกใช่ใช่
มันเร็วกว่าอยู่แล้ว
เร็วกว่า
โอเค
เหมือนเหมือน
ถ้า
ถ้าจำ Adios Pro หนึ่งได้
อ่า
แล้วมันมา Pro สองกับสามอ่ะ
โอเคโอเค
มัน
มันต่างกัน
ขึ้นมา มันขึ้นมาแล้วใช่ไหม
เออ
สี่ไปอีกอีกระดับหนึ่ง
อ่า
ฮะ
ก็ซื้อเหรอ
แล้วถ้าสมมติคิดดูว่าถ้า
ซื้อสีซื้อสีซื้อสีอะไรดีกว่า
คืออ้าวแล้วสมมุตินะสมมุติ สมมุติสีนี้มา restock
อ่า
ซื้อป่ะ
ซื้อดิ
<laughs>
มันจะมีกี่สีครับในฐานะผู้เชี่ยวชาญปีที่แล้วไอ้สามนี่มันมีเท่าไหร่สี่สิบกว่าใช่ไหม
พี่เห็นตรง heel tab ของมันไหม
ฮิวแท็บอ่าอ่าอา
ที่พลิกขึ้นมามันจะเขียนว่า this too shall pass อะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
เดี๋ยวมันก็จะมาใหม่
ใช่ <laughs> เดี๋ยวมันผ่านไปเลยมันก็กลับมา
โอเค
ผมว่าผมว่าผมว่าสัก
ผมครับ
เดือนละสี
เดือนละสี
เออ
อ่ะ ไม่รู้
ไหนบอกให้วิ่งเจ็ดครึ่ง เจ็ดครึ่งอยู่ไหน อาจารย์ช่วยด้วย
อันนี้มันครึ่งแล้ว
เอ๊ะเจ็ดครึ่งอยู่ไหนอะ
เท่าไหร่นี่
ผมอยู่หลังสุดก็ยังไม่ไม่ไม่เจ็ดครึ่งเลย
ก็รองเท้ามันดีดไง เออมันก็เลยวิ่งไม่ได้เจ็ดครึ่งอ่ะ
เมียเมียเมียรู้ยังว่ามีรองเท้าคู่นี้
ไม่รู้
แล้วเมียรู้เรื่องนั้นยัง
เรื่องอะไรอีก เราต้องเงียบๆดิ สัมภาษณ์หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับชอบไหมครับ
นี่ครับเป็นแอดมินเพจที่เจ้าชู้มากครับ
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำงาน
มันไม่ยอมสัมภาษณ์ผู้ชายเลยครับ
ดีขึ้นไหม
ใส่ไม่กี่คู่เองอ่ะ
ใส่ไม่กี่คู่อ่ะก็เปรียบเทียบกับที่มีก็ได้
ไหลๆไปเรื่อย
ไหลๆไปเรื่อยๆเด้งเด้งเยอะไหม
เด้งมาก
รู้สึกว่าเด้งมาก
ยืนไม่ได้เลย
ยืนนิ่งๆยืนไม่ได้
ต้องออกตัว
ต้องออกตัว คือไม่ซื้อต้องคิดอีกที
วันนี้เรามาทำอะไรครับ พูดถึงอีเวนต์พูดถึงอีเวนต์งานนิดนึง
วันนี้คือเป็น shoe trial ของ Pro สี่
แต่ว่าคนที่มาลองนี้ไม่เคยใช้มาเลย
อะไรนะ
คนที่มาลองนี้ไม่เคยใช้ถูกไหม
ส่วนใหญ่ไม่เคยใช้นะ
อ่า
ผมเห็นหลายคนอยากมาลองนะ
อ่า
เออ
มีกี่คนอ่ะ
ความเร็วประมาณนี้ด้วย
สิบห้าคนอ่ะ
อ่า
จริงๆมีสิบเจ็ดคู่ แต่ไม่มีใครใส่ไซส์สี่สี่ครึ่งเลย
อ๋อ แล้ว
ด้วยนะ
อ่า เรามาวิ่งกันกี่รอบแล้วเราจะไปต่อที่อะไรครับ
ก็เมื่อกี้เราเริ่มที่ เดอะคอมมอนศาลาแดงครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มานี้
อ่าฮะ
สองรอบห้าโล
สวนลุม
สวนลุม น่าจะพอดี เพราะว่า test รองเท้าเนาะมันก็ประมาณนี้เนาะ
อ่า
ครึ่งชั่วโมง
อ่าฮะ
test เบาๆ แล้วก็เดี๋ยวเราเสร็จ เรากลับไปคอมมอนครับ
ไปกิน
ไปดื่มกาแฟ
ดื่มกาแฟ
มี ครัวซอง
โคซองและหลังจากนั้น
หลังจากนั้นพูดออกอากาศไม่ได้
ทำไมมันมันอินดิวไปทางนั้นวะ
เฮ้ย สปินให้ดูหน่อย จานพัด สปินให้ดูหน่อย
ก็แรงไม่แรงวิ่งถอยหลังได้พี่ เออวิ่งถอยหลังถ่ายวิดีโอได้อะ
ไอ้เหี้ย
เออสบายสบายเลยอ่ะแบบเนี่ย
วิ่งขาเดียววิ่งขาเดียว
วิ่งขาเดียวได้เลยดูโอ้แบบ จริงสบายรองเท้า
เป็นเพราะรองเท้า
เป็นเพราะรองเท้าไม่ใช่คนจริง ปกติผมเหนื่อย
เอาเอาวิ่งขาเดียววิ่งขาเดียว
โอ้พอเถอะ เนี่ยคนที่จะวิ่งกับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา เขาถ่ายอะไรกันก่อนพัด หวานหวานเอ้ยไม่หวานไม่หวาน
เอาไม่หวานเขาไม่หวาน
ไม่หวานไม่หวาน
เคนยาเลนหนึ่งครับ
เคนยา
เคนยาเลนหนึ่งครับ
พี่โยพี่โยแม่งแข่งเสร็จแม่งโคตรเจือน พี่ runner
พี่ runner โอเค
เดี๋ยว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 
พี่ runner
เดี๋ยวจะบอกผิดบอกผิดนามสกุลไซครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ
เมย์ครับ
หมายถึงผมชื่ออะไรครับ
runner journey ครับ
โอเคขอบคุณครับ
แต่ผมไม่รู้พี่ชื่ออะไรคนเรียกจนงงไปหมด
อะไรนะ
พี่เขาชื่ออะไรนะ ผมเขาเรียกกันเขาเรียกพี่นามสกุลอะไรนะชื่อเล่นผิด
อ่า
พี่บอยพี่หนุ่มอะไรกันไม่รู้เละเทะไปหมดใช่ใช่ใช่ไหมครับแต่จริงๆชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนบฮะ
อ๋อพี่จริงๆชื่อชื่อนบ
ชื่อหนุ่มชื่อหนุ่ม
ชื่อหนุ่ม
โอเคโอเค
ขอบคุณครับ
เป็นแถวแตกแถวอีก
อันนี้มันมันรุ่นอะไรอ่ะ
อ๋อ จี อาร์ สามครับ จี อาร์ สอง เอ็ก ครับ
อ๋อต้องใช้แฟลชด้วย
มีใส่แฟลชด้วย
ขอขอลองถือนะ
ได้ครับ
จะดูว่าหนักไหมหนัก อ๋อโอเค
กำลังดีไหมฮะ
นี่ ต้องใส่แฟลชด้วยเนาะ
ใส่แฟลชแล้วสนุกขึ้นพี่
เออ
มันก็ได้ feel แบบ street หน่อย
เออเออ เอามั่งเอามั่ง
สวัสดีค่ะ
ผมไม่ได้
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้ซ้อมเพลงนี้เลย
รองเท้ามันแรง
รองเท้ามันแรงมาก จริง
เอ๊ อ้าวไปไหนแล้ว เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงครับเอ่อ ใช้คู่นี้แล้วเป็นไงครับ
ดีค่ะ
มีมากกว่านั้นไหมฮะแบบขยายความ
แบบว่ามันนุ่มด้วย แล้วก็เด้งด้วย
นุ่มด้วยเด้งด้วย
ใช่
เทียบกับคู่อื่นๆที่เคยใช้ Pro สามเคยใช้ไหม
มันเบาไม่เคยใช้ Pro สามแต่ว่าอันนี้มันเบากว่า รู้สึกว่ามันเบากว่ายี่ห้ออื่น
อ๋อไปไหนครับไปไหนครับเดี๋ยว ใช้ Pro สามเป็นประจำแล้วพอมาใช้ Pro สี่แล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือปกติปกติอะค่ะ คู่ที่ชอบที่สุดคือ Pro สามค่ะ วันนี้ลอง Pro สี่รู้สึกว่านุ่มไม่ได้แข็งอย่างที่แบบตอนแรกคิดอะค่ะ ค่อนข้างแล้วก็เด้งนุ่มแต่เด้งแล้วก็
ลืม Pro สามเลยป่ะ
ยังค่ะยังรักอยู่รักทั้ง Pro สาม Pro สี่ค่ะ
อ๋อ แล้วจะใช้ยังไงครับ Pro สามกับ Pro สี่ Pro สามที่บ้านจะไปทำอะไรแล้ว Pro สี่คู่นี้จะยังไง
Pro สามก็คือเป็นรองเท้าที่ทนค่ะใช้มาก็คือยังสภาพดีอยู่คงใช้จนกระทั่งน้องปลดประจำการ แล้วก็มาใช้ Pro สี่ต่อค่ะ
ถ้าจะลงแข่งจะใช้ Pro สามหรือ Pro สี่
อืมถ้าจะลงแข่งน่าจะเป็น Pro สี่ค่ะ
เราไม่ได้เห่อใช่ไหม
เห่อค่ะ
<laughs> แล้วเราไซส์ยังไงฮะไซส์
ไซส์เอ่ออันนี้ใส่หก ยู เค ค่ะ เท่ากับ Pro สาม
อ๋อเท่ากับ Pro สามโอเคไม่มีปัญหา
โอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เราไปถาม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ๋อได้ค่ะ
Pro สามเคยใช้ไหม
ไม่เคยค่ะ
แล้ว Pro สี่เราใช้แล้วเรารู้สึกไงบ้าง
เด้งมากค่ะ
เด้งมาก
ใช่ปกติวิ่งวิ่งช้ากว่านี้ วันนี้วิ่งเร็วผิดปกติค่ะ
ชื่อชื่ออะไรครับแนะนำ
ผิงค่ะ
อะไร
ผิง
ผิงนะฮะ
จี๊ดค่ะ
จี๊ดนะครับจี๊ดใช้ Pro สี่แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เหมือนผิงเลยปกติจะแบบวิ่ง pace ช้ากว่านี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราวิ่งเร็วเลย
ใช่
เร็วขึ้น
ไม่มีใครหยุดได้เลย
โอ้ยอย่างนี้ถ้าจะวิ่งเร็วนี่ต้อง Pro สี่เท่านั้นเนี่ย
ก็ใช่ค่ะ
ตอนแรกบอกหกครึ่งอยู่ดีไปห้าครึ่งเฉย
อ๋อแล้วเหนื่อยไหมเพื่อเทียบกับความเร็วที่เราเคยวิ่งเท่านี้
ก็ก็เหนื่อยอยู่แต่ว่า
แต่ปกติต้องเหนื่อยกว่า
ใช่ปกติเหนื่อยกว่านี้ค่ะ
อ๋อ โอ้โหอย่างนี้ต้องซื้อได้ไหมไซส์อะไรอ่ะไซส์หมายถึงว่าเท่าเท่ากับที่เราเคยใช้ไหม
เท่าเท่าค่ะ
อ๋อเท่าเนาะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับฝากร้าน
Out of the Woods ค่ะ
อะไรนะ
Out of the Woods
มันคืออะไร
Instagram
อ๋อ
เป็นเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มที่มาวิ่งด้วยกัน
ใช่เป็น
Out of the Woods
ใช่
Out of the Woods
ออกจากป่า
ออกจาก
ใช่ ปกติเราชอบไป trail กัน แล้วแบบบางวันเราก็จะออกมาวิ่งตามเนี่ยในสวนหรือ city run กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีม Forest เงี้ย Forest ที่ชนะแมนยูใช่ไหม
ได้หมด
ได้ก็ได้ก็ก็ได้
โอเค
เจอกันค่ะ Instagram
O O W
Out of the Woods เฮ้ย ต่อยกล้อง
อ่าไม่ใช่โกตุยเหรอ
โกตุ๋ยสามสามสาม Sneaker On Site Out of the Woods คนเดียวกันหมดเลยค่ะ
โอเค
คือสนับสนุนทีเดียวก็ได้สามต่อ
โอเค
ก็คือวิ่งไปกลับมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวก็ดูเพจ Sneaker On Site ไป
อืมแล้วก็สลับไปดู Runner Journey บ้างนิดหน่อย
แล้วก็ไปดู Runner Journey ด้วย
โอเค
เยอะๆเลยเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะลงคลิปนี้ให้
โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ข่าวว่าเอ่อวิ่งได้ลอง test ความเร็ว
ทิ้งกูเลย
วิ่ง pace อะไร
มาด้วยกันครับ
pace อะไร
ประมาณ สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเลขสามเลขสามข้างหน้าเปลี่ยนสี่เป็นสาม
มันมันมันเป็นยังไงบ้างไหน ลองรีวิวในฐานะแบบ sprint อ่ะ
เออฐานะนักวิ่งรุนแรง
ผมรู้สึกว่าตอบสนองดีครับ เป็นคู่ที่ส่งแรงคืนมาดีมาก แล้วก็สำหรับเรื่องไซส์ผมว่าถ้า ห้า หรือ สิบ อ่ะ อาจใส่กระชับกระชับนิดนึงก็ดีครับแต่
ห้าสิบโลห้าสิบห้าโลสิบโล
ห้าถึงสิบกิโลใช่ครับ แต่ถ้าแบบระยะไกลหน่อย ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสอง อาจจะต้องเผื่อสัก ศูนย์จุดห้า
คำว่าเผื่อนี่คือเผื่อจากรุ่นเอ่อไซส์ปกติ
ไซส์ปกติที่เราใส่ครับ
แต่ว่าถ้า Pro สามใส่ไซส์เก้าไอ้คู่นี้ใส่ไซส์
น้องน้องมาจากอีกค่าย น้องมาลอง น้องมาจากอีกค่าย
น้องมาจากค่ายไหน
เฮ้ยอย่าไปพูดดิกูยังมีปัญหากับเขาอยู่
อาร์เอสหรือแกมมี่
ลาดพร้าวลาดพร้าวหรือว่าอโศก
ตัวลงต้องมีไหมเนี่ยคู่นี้
ผมว่าต้องมี
นี่โอเคกูต้องการคำนี้แหละ มันอะไรนะ
ครับรองเท้าเหรอพี่
อ่า
feeling มันเหมือน
อะไรดื้อๆอ่ะ
มันมีความดื้อ
คำว่าดื้อๆคืออะไรอ่ะ
ดื้อๆคือพอมันจมลงไปปุ๊บแล้วมันคืนตัว
คล้ายๆเตียงน้ำ ตอนนี้เรากำลังเป็นการวิ่งสร้างภาพนะครับ นี่คือการสร้างภาพ ทีละภาพนะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไป
ไปเลยครับทีละคน
อาจารย์
ทำอะไรครับ
ได้แล้ว
เอาไปแถวดิเอาไปแถว
อ้าวเอาเหรอ
เอาเป็นแถวเหรอ
อ๋อแบบเคนยาไงวะ
เอาแบบเคนยานะครับ จากขอนแก่น
ทำไงอ่ะพี่ต้องมานำอ่ะ
เอาไม่งั้นมันออกไปพร้อมกันไปยัง
มันดูจ๊อกจ๊อกอ่ะ
เอาแล้วนะเร็วแล้วนะ
ไปเลยไปเลยไอ้เหี้ยเร็ว
เบื้องหลังของการสร้างภาพ
เดิน
ได้ไหมครับ
เดิน
เราวิ่งแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
อะไรพี่
กาแฟ
กาแฟเหรอ
ที่เดิม
โรสีไม่ช่วย
<laughs> เฮ้นะครับหนึ่งสองสามเย้ คือการซ่อมอย่างหนึ่งนะฮะหลังจากดูภาพแล้วยังไม่ที่เป็นที่ พอใจเราต้องซ่อมภาพนะฮะเป็นการเลือกคนชิคๆฮะ
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วลองครับหนึ่งสองสามมาเลยครับ โอเค
รัน
Runny Journal
Runner Journey
Runner Journey
Journey
เจอพ่อใหม่
ไอ้
ดูปากแม่งดิ
Journey พูดดิพูดดิ Journey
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 กูได้กูได้สปอตแล้ว